ที่จังหวัดตรังนะครับชาวบ้านตอนนี้หันมาปลูกเสาวรสนะครับเป็นพันธุ์สีม่วงแล้วก็นำเข้าสายพันธุ์มาจากต่างประเทศด้วยครับขึ้นชื่อว่าเรื่องของความหวานนำแล้วก็เปรี้ยวตามเล็กน้อยครับแถมยังพัฒนาสายพันธุ์นะครับเอามาจับคู่ผสมพันธุ์กันใหม่เพื่อให้ได้ลักษณะที่ดีแล้วก็ผลสวยรสชาติอร่อยถือเป็นพืชสุขภาพที่กินกันได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ต้องสั่งจองล่วงหน้ากันด้วยครับ เสาวรสคุณภาพนะครับที่ได้ทั้งความหวานความหอมแล้วก็ลูกใหญ่แล้วก็สีม่วงจัดเลยครับรสชาติที่เข้มข้นด้วยครับแล้วก็หวานนำแตกต่างจากเสาวรสทั่วไปครับลูกค้าที่ไปถึงสวนแล้วครับสามารถเลือกชิมสดๆกันได้ก่อนเลยจากสวนนะครับมีอยู่ห้าสายพันธุ์ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อกันตามใจชอบนะครับนี่เป็นผลผลิตที่พิทักษ์ฟาร์มหมู่สองตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังของนายพิทักษ์ ยศมุรธาอายุ ห้าสิบหก ปีครับจบเกษตรศาสตร์มาโดยตรงแล้วก็อาศัยความรู้ความสามารถนะครับมาทดลองปลูกเสาวรสสีม่วงนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับจำนวน ห้า สายพันธุ์มีพันธุ์ไต้หวันฟลูสตาร์หรือว่าหม่านเทียนซิงนะครับไทนุงโคลัมเบียเม็กซิโกแล้วก็ไต้หวันฟลูสตาร์ครับอีกสายพันธุ์ที่ให้ลูกใหญ่กว่าหม่านเทียนซิงปลูกเอาไว้ประมาณ หนึ่งร้อย ต้นนะครับใช้เวลาปลูกประมาณ แปดถึงสิบ เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็ทำการทดสอบรสชาติก่อนขายด้วยก็ถือว่าเป็นการทดสอบความชอบของลูกค้าไปด้วยครับว่าสายพันธุ์ไหนที่จะถูกใจลูกค้ามากที่สุดนะครับเพื่อจะได้เอามาพัฒนาสายพันธุ์ให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับจะได้สับปะรดที่ลูกใหญ่สีม่วงเข้มมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวแล้วก็รสหวานนำนะครับซึ่งจะขยายพื้นที่ปลูกเสาวรสสายพันธุ์ลูกผสมนี้ครับให้ได้อีก หนึ่งพัน ต้นในต้นปีหน้าเลยครับ
สายพันธุ์ไต้หวันฟูสตาร์หรือว่าหมานเทียนซินอันนี้คือพันธุ์เดียวกัน แล้วก็พันธุ์เม็กซิโกนี่คือสั่งมาทางเฟซมาลงทดลองปลูกดู แล้วก็มีพันธุ์บรูไนพันธุ์บรูไนนี่มี ลักษณะเด่นของบรูไนก็คือว่าผลจะโต จะ เนื้อมันจะหวานมาก เรียกผิวมันจะเป็นสีชมพู อมแดง ครับผม แล้วก็ยังมี สั่งมาจากเชียงรายนี่ก็ พันธุ์ ไต้หวันฟูสตาร์อีกสายพันธุ์หนึ่ง แล้วก็พันธุ์ไทนุง แล้วก็ยังมีพันธุ์โคลัมเบียตอนนี้กำลังเพาะอยู่ แล้วก็จะสั่งสายพันธุ์อื่นๆมาเพื่อทำการทดลองแล้วก็มาไขว้สายพันธุ์กันเพื่อให้ได้สายพันธุ์ที่มันดีกว่าเดิม
ผลผลิตตอนนี้ครับถูกใจลูกค้ากลุ่มคนรักสุขภาพเป็นอย่างมากนะครับราคาขายหน้าสวนกิโลกรัมละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทแล้วแต่สายพันธุ์แล้วก็ขายทางออนไลน์ด้วยครับแต่ว่าลูกค้าต้องสั่งจองล่วงหน้านับเดือนเลยเพราะว่าผลผลิตที่ได้ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ลูกต่อเดือนเนี่ยยังไม่พอขายครับโดยเฉพาะพันธุ์บรูไนที่ลูกใหญ่ประมาณ สามถึงสี่ ลูกต่อกิโลกรัมสีชมพูอมแดงหวานหอมเปรี้ยวเล็กน้อยครับแล้วก็มีพันธุ์ไทยนุงลูกเล็กสุดนะครับแต่ว่าผิวม่วงเข้มกลิ่นหอมเฉพาะตัวรสหวานไม่ติดเปรี้ยววันนี้ขายดีครับ
ไอการตลาดนี่ก็คือมีคนติดต่ออยากจะมาซื้ออยากจะมาชิมก็ตอนนี้ก็เยอะพอสมควร ครับผมแล้วอนาคตนี้กล่าวว่าเฉพาะเสาวรสนี้ จะขยายไปสัก หนึ่งพัน ต้น ครับโอ้สรรพคุณเสาวรสนี้ถ้าพูดถึงว่าจากที่ว่าข้อมูลที่รู้มานี้เยอะมาก อันแรกก็คือว่าวิตามินซีมันจะสูง เขาเปรียบเทียบว่าเสาวรสหนึ่งกิโล จะมีวิตามินซีสูงเท่ากับ ส้มสิบกิโล
ยังมีต้นพันธุ์เสาวรสทุกสายพันธุ์อีกกว่า หนึ่งพัน ต้นนะครับ ขายกันราคาต้นละ ยี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทแล้วแต่ความสูงนะครับ พร้อมกับแนะนำมือใหม่ที่หัดปลูกนะครับ ว่าเน้นใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็น้ำหมักชีวภาพนะครับ ไม่ต้องไปใช้สารเคมีอะไรอันตรายครับ เพื่อให้ดีต่อสุขภาพด้วย ทำให้เสาวรสนี้ก็กลายเป็นผลไม้ที่กินได้ทุกเพศทุกวัยครับ ทั้งกินสด ทำน้ำปั่น ทำแยม เค้ก ขนมหวานต่างๆได้เยอะเลยครับ ห้าสายพันธุ์นี้ภาพรวมนะครับ เจ้าของสวนบอกว่าปลูกง่ายนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ติดผลดกทั้งปี แต่ว่าก็มีหลายสายพันธุ์สลับผลกันไป แล้วก็ตอนนี้ครับ เพิ่งขายเป็นปีแรกเนี่ยก็มีรายได้อย่างน้อย สองพัน บาทต่อวันเลยครับ